เอิ้นทูบเอิ้นหน่อย เอนจอยน่า
ว่ามาอิแม่พอดแคสต์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ว่ามาอิแม่พอดแคสต์ EP ที่ 11 แล้วค่ะ วันนี้อยู่กับ สองหนุ่มลูกผู้ชายของอีแม่พี่ฟิว
สวัสดีครับ
และพี่แฟรงค์ของเรากลับมาแล
สวัสดีครับผ้ม
ว หลังจากที่เรามาเล่าเรื่องราวหลอนๆในมัมโกสไป วันนี้
ครับ
มีเรื่องมาเมาท์มอยให้ปวดหัวกันแบบลูกผู้ชายผู้ชายบ้าง แต่ไม่ใช่เรื่องผีใช่ไหม
ไม่ใช่ครับวันนี้
ไม่ใช่เรื่องผี วันนี้เราจะมาคุยกันแบบลูกผู้ชายลูกผู้ชายนิดนึงผู้ชายเขาชอบทำอะไรกันบ้าง แต่งมอไซค์
ไม่ฮะโอ้โห
เล่นเกม
เป็น เล่นเกม
เออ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 
ฟังเพลง ดูหนัง
ดูหนัง
แค่เนี้ยเหรอ
เล่นดนตรี
ประมาณนี้แหละครับ ผู้ชายไม่ค่อย
เออเออ
มีอะไรเยอะผู้ชาย ง่ายๆ simple
ง่าย
แต่ว่าเราคงไม่ได้คุยเรื่องเกม เพราะว่าฉันน่ะเล่นเกมไม่เป็น เป็นมนุษย์แม่ที่พยายามจะเล่นอยู่นะ แต่ฉันมีเรื่องหนึ่งที่ฉันคิดว่าเด็กผู้ชายน่าจะชอบนั่นคือการดูหนัง
ใช่ครับ
ๆใช่ครับผม
เออ เรามาแลกเปลี่ยนดูซิว่าหนังในสมัยยุคที่อีแม่เกิดมาเนี่ย กับยุคที่พวกเธอเกิดมาเนี่ย เธอมีหนังที่เธอประทับใจเรื่องอะไรกันบ้าง
อืม
เออ พี่แฟงอ่ะ พี่แฟงพี่ฟิลอย่างเงี้ย มีหนังเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าประทับใจบ้าง
เอาที่ใครก่อนดีครับ
เอาฟิลก่อนก็ได้
เรื่องของผม ในยุคสมัยผมนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องนี้อยู่ในยุคสมัยผมไหม
เริ่มดูหนังตอนกี่ขวบ
โอ้โห ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยครับ ประมาณสัก10 ขวบก็เริ่มดูแล้วครับ
เข้าโรงหนังเหรอ
ไม่ครับ เมื่อก่อนมันจะมีร้านเช่าวิดีโอ
เฮ้ย เธอเกิดช้ากว่าฉัน หลายปีอยู่นะ เธอทันเหรอเทปวิดีโอเช่าอ่ะ
ทันครับ
เช่าวิดีโอหรือว่าเช่าซีดี
เช่าซีดีเช่าซีดี
เอ อ เธอเช่าซีดีฉันนี่คือรุ่นวิดีโอจ้ะโลกทั้งใบให้นายคนเดียวตูตาต่อมแต้มเธอรู้จักเปล่า
อืม
เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเอาพี่ฟิวก่อน <laughs> พี่ฟิวก่อน
เกิดไม่ทัน
พูดแล้วก็ไม่ทัน
เมื่อก่อนมันจะมีร้านที่เช่าซีดี
เออ
เช่าซีดีหนัง ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือร้านอะไร แต่ว่าเห็น เป็นกล่องหนังเต็มไปหมดเลย ผมคิดว่าเขาขาย
อืม
ก็เลยเดินเข้าไป ไปกับตา ตาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
อือฮะ
เดินเข้าไปสองคนหลานกับตาแต่เปิดกล่องซีดีเขาปุ๊บบอกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีแผ่น
ไม่มีแผน
ก็เลยเฮ้ยหรือว่าเขาไม่ขายอะไรเงี้ยเออก็เลยปิดกล่องแล้วก็กลับบ้านไป
อืม แล้วไม่ถามเขาหรอกว่าเขาเปิด
ไม่ได้ถามเขาครับเขาก็ไม่ได้บอกอะไร
เออ
ก็ไม่รู้นึกว่าเขาไม่ได้ขายอะไรอย่างงี้จนมาหลังๆลุงก็บอกว่าเอ้ยร้านนี้มันคือร้านเช่าวิดีโอนะร้านเช่าหนังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เพิ่งเปิดใหม่
ใช่เพิ่งเปิดใหม่ก็เลยว้าวมากเลยอุ๊ยเราจะได้ดูหนังหลายเรื่องแล้ว แล้วทีนี้เหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันเลยครับว่าหลังเลิกเรียนเสร็จต้องแวะร้านเช่าหนัง
เออ
ต้องเอาหนังไปดูแล้ววันต่อไปก็เอาหนังมาคืนทำอย่างงี้ไปเรื่อยๆ
เออ
จน จนกระทั่ง
จำค่าเช่าได้ไหม
โอ้โฮค่าเช่าเหรอครับเรื่องละ20 บาทประมาณเนี้ยครับ
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณนี้ครับ1คืนแต่ต้องเอามาคืนนะครับภายใน 1คืน
อืม เป็นร้านแบบ แบรนด์ท้องถิ่นหรือว่าเป็นยี่ห้อสมัยนั้นนะถ้าเธอพูดสมัยซีดีเนี่ยเธอจะมาสมัยเดียวกับฉันคือสมัยร้านสุทายา ใช่ร้านเดียวกันไหมสีน้ำเงินน้ำเงิน
ไม่ใช่ครับมันชื่อร้านว่าคนรักหนังครับ
อ๋อแปลว่าคือเขาเปิดร้านของเขาเอง
น่าจะใช่ครับ
ที่กรุงเทพเนี่ยมันจะมีแฟรนไชส์ชื่อร้านสุทายาดังมาก
อื
อ่ะต่อ
ม นั่นแหละครับผมก็เลยไป เสร็จปุ๊บผมเป็นคนที่ชอบดูหนัง มาก
อืม
ก็เลยไปหาดูแล้วผมไปเจอเรื่องหนึ่ง ซึ่งปกมันน่าสนใจมากเป็นผู้ชายนั่งอยู่ บนม้านั่ง ตัวหนึ่งแล้วข้างหลังเป็นพื้นสีขาว อะไรอย่างงี้
ให้ทายเรื่องอะไร
ก็ต้อง Forrest Gump หรือเปล่าครับ
นี
เออ Forrest Gump ว่าปก
มานั่ง
่
แบบเนี้ยทุกคนจะจำได้
ใช่ครับเรื่อง Forrest Gump นะครับเป็นเรื่องแรกที่ผมรู้สึกดูแล้วประทับใจมากแบบ ชอบมากเลยทั้งที่ตอนเด็กๆผมก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
อ่ะแล้วเราประทับใจทำยังไงอ่ะ
ประทับใจตรงที่มันเหมือนมันพูดอะไรสักอย่างไปสะกิดใจเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วแบบบางเหตุการณ์เราก็ดูแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมมันถึงทำอย่างงี้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วจนแบบพอดูแล้วลุงก็เล่าให้ฟัง
อืม
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังจนอ๋อมันเป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกประทับใจกับมันนิดหนึ่ง
คือนั่งดูกับลุงเหรอ
ใช่ครับผมจะดูหนังกับลุง
เออเป็นเด็กที่น่ารักมากเลยเนาะ
อืม
ทุกคนเนี่ยฟังเสียงพี่ฟิวเนี่ย จะต้องให้นึกถึง character พี่ฟิวนะเขาจะมีความเป็นแบบ หนุ่ม สำอางผิวขาวๆหน้าตาเกลี้ยงเกลาคล้ายๆโดเรมอนน่ะ แล้วนึกสภาพตอนเลิกเรียนแล้วก็เช่าหนังจูงมือกับลุงแล้วไปนั่งดูหนังกับลุงในบ้าน
หนังตอนเด็ก
ช่างเป็นชั่วโมงที่ happy time ที่สุดเลยเนาะตอนเด็กๆเนาะ
ๆใช่ครับ
เวลาเราดูหนัง Forrest Gump ก็เป็นหนังที่ ดังมาก ในยุคนั้นอุ้ยจำไม่ได้กี่ปีละ
ใช่ครับ
แม่เป็นคนแบบว่า ดูหนังแล้วไม่จำชื่อเรื่องด้วย นักแสดงชื่ออะไรจำได้ไหม Forrest Gump
โห จำไม่ได้เหมือนกันฮะ ชื่อนักแสดง
<laughs> เออเราจะจำไม่ค่อยได้ว่าเออหนังที่เราประทับใจเนี่ย นักแสดงอะชื่ออะไร ไม่ค่อยได้จำเท่าไหร่
แล้วดังด้วยนะนักแสดง <laughs> เหมือนเพิ่งได้ยินไปด้วยแล้วก็ผมก็ลืมไปอีกแล้ว
เออแล้วดังด้วยนะ แต่คนที่เขาคร่ำหวอดเรื่องพวกเนี้ยจดจำเนี่ยพี่เอฟนะ
อ
นางจำ
ื ม
ทุกเรื่องทุกตอนจำนักแสดงจำบทจำอะไรอย่างเงี้ยอย่างบทประทับใจของ Forrest Gump ที่มันกินใจคนเนาะ
อ๋อ
ครับ
หนังเนี่ยมัน
ทอมแฮงค์ทอมแฮงค์อ๋อจำได้แล้ว
เอ อ
เออ
ทอมแฮงค์
<laughs> เออนี่เขาเกิดมาเป็นคนในวงการบันเทิงเหมือนกันนะเนี่ยพี่แฟรงค์เนี่ย
ทอมแฮงค์นี่เห็นบ่อยครับ
แล้วมีเรื่องอะไรอีกพี่ฟิว
ครับผมก็ยุคหลังๆมาละหลังๆพอดูหนังมาเรื่อยๆผมประทับใจเรื่องนี้ ชื่อเรื่องว่า Life of Pi ชื่อไทยประมาณว่าชีวิตมหัศจรรย์ของพาย ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันสร้างจากเรื่องจริงไหมแต่ว่ามันคือเรื่องที่ผมดูหลายสิบรอบมากเรื่องนี้
พล็อตมันเป็นยังไงนะ
เพราะเรื่องประมาณว่า เหมือนจะมี
เหมือนจะเคยดูเลย
ชายคนหนึ่งชื่อว่าพาย เขาเกิดมาในครอบครัวที่เป็นคนดูแลสวนสัตว์
หนังอินเดียใช่ไหม
ใช่
ที่แบบไปสู้กับเสือบนเรือใช่ไหม
ใช่ครับ
หุยแก ฉันชอบเรื่องนี้มาก
เรื่อง นี้สนุกมาก
มันนานหรือยังหนังเรื่องเนี้ย
นานแล้วนะครับแต่ว่ามันก็แบบภาพมันก็ยังใหม่อยู่นะครับ
ภาพสวย
ใช่ แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราเคยฟังวิจารณ์หนังเรื่องนี้อยู่ครั้งหนึ่งเขาพูดถึงอะไรสักอย่างเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้แต่เราประทับใจมากเราชอบเหมือนคุณเลย
ใช่เรื่องนี้สนุกมาก
เราเล่าให้ฟังนิดนึงดิ
ก็ประมาณว่าเขาเป็น ลูกของเจ้าของสวนสัตว์ และเขาเลี้ยงเสือไว้ตัวหนึ่ง
อืม
มีเสือไว้ตัวหนึ่งที่ดุร้ายมากแล้วเหมือนเขา จะไปให้อาหารสัตว์ตัวเนี้ยตั้งแต่เด็กแหละแต่ว่าโดนเสือตัวเนี้ยขู่
อืม
อะไรอย่างนี้ครับแล้วมันก็เลยทำให้แบบเหมือนเล่าเรื่องว่ามันเคยผูกพันกับเสือตัวนี้มาก่อนนะ
อืม
ซึ่งโตมาเด็กคนเนี้ยก็แบบเหมือนกล้าๆกลัวๆเสือตัวเนี้ย แต่ก็แบบยังอยากมีปฏิสัมพันธ์ด้วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็กลัว
อืม
แต่ว่าสัตว์อื่นก็คือทั่วไปเลย อะไรอย่างงี้จนกระทั่งมันเกิดเรื่องที่ว่าเหมือนครอบครัวเขาต้องย้ายไปที่ใดที่หนึ่ง
อืมย้ายไปอยู่ต่างประเทศ
โดยการ ใช่ครับโดยการนั่งเรือไปเพราะว่ามันต้องไปกับเรือขนส่งสินค้าเพราะว่ามันต้องขนสัตว์ไปด้วย
อืม
เพราะสัตว์เป็นแบบเหมือนเขาเป็นเจ้าของสัตว์นะครับนั่นแหละ จนกระทั่งมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดคือเรือของเขาอ่ะล่ม
อืม
ล่มหมด พ่อแม่ก็หาไม่เจอ
ตาย
น่าจะเสียชีวิตมั้งครับ
ตายเลยใช่
แล้วก็ มีแค่เรือลำเดียว ที่ตอนนั้นน่ะเหมือนพาย สามารถแบบเหมือนเห็นลมพายุอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเกาะเรือลำนั้นไว้แล้วสรุปว่าตัวเองก็ได้ขึ้นเรือลำนั้น
มันเป็นเรือแบบ
เรือชูชีพ
เรือช่วยชีวิตอะ
ครับ
ใช่ครับ
ที่เขาได้ขึ้น แต่ดันขึ้นมาพร้อมกับเสือ
ใช่ครับเสือตัวนั้นเลยครับ
เสือตัวใหญ่ๆเสือโคร่งตัวใหญ่ๆแฟรงค์ดูไหมหลังเรื่องเนี้ย
ดูครับ
เห็นไหม มันเป็นเรื่องที่นิยมมากเลยนะ
ใช่ครับสนุกเรื่องนี้
ทำไมถึงสนุกก็ไม่รู้นะอันเนี้ยคือแบบในฐานะที่พวกเราทำละครทำหนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราเห็นไหมว่าพล็อตเรื่องเนี้ย แม้ ตัวละครตัวเดียวอยู่กับเสือ บนเรือเพียงแค่2 ต่อ 2
ครับ
แต่มันมีเรื่องอะไรให้เล่นจนแบบ จนเรารู้สึกว่า1 ชั่วโมงกว่าๆเราไม่เบื่อเลยเนาะ
ใช่ครับ
Life of Pi ดีมาก
ไม่เบื่อเลยสนุกมากด้วย
สนุกมากสนุกมากจนเธอได้ข้อคิดอะไรจากหนังเรื่องนี้อุ๊ยเรามาเจอหนังที่เราชอบเหมือนกัน
ได้ข้อคิดว่าแบบ เหมือนกับว่าบางทีสิ่งที่เราเห็นน่ะ ตรงหน้าว่าเขาดุร้ายอะเราอาจจะไม่ได้คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราต้องดูเนื้อในของเขาด้วยอะไรเงี้ยอย่าตัดสินเขาแค่ภายนอกที่เขาขู่เราที่เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแค่ป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนจบมันเป็นไงนะพี่จำไม่ได้ละ
คืออันนี้สปอยนะครับ <laughs> ตอน
เฮ้ยมันนานแล้วหนังเรื่องนี้มันนานแล้ว
ตอนจบประมาณว่าเหมือนกับเหมือนเขาไปที่เกาะเกาะหนึ่งที่มันเป็นเกาะกินคน เสร็จปุ๊บเขาก็รู้ว่าตอนกลางวันเนี่ยเกาะเนี้ยปกติแต่ตอนกลางคืนเกาะนี้มันจะกินคนกินสิ่งมีชีวิตบนเกาะ
อืม
เขาก็เลยเหมือนพยายามเอาเรือออกเรือแล้วก็ข้ามฝั่งไปเรื่อยๆจนพายุเข้าเรือถล่มแล้วเขาก็หมดสติไป
อืมฮึ
สักแป๊บหนึ่ง แล้วเขาก็ไปฟื้นที่เกาะเหมือนเป็นเกาะพื้นดินแล้วอ่ะเป็นชายหาด
อืม
แล้วก็เสือตัวนั้นก็เหมือนกับหนีเข้าป่าไป
เดินเข้าไปในป่านั้นใช่ใช่ฉันจำได้
แล้วคนก็มาเจอพายแล้วก็จบเรื่อง
อ่า เออ
ประมาณนี้ครับ
เราได้อะไรจากหนังเรื่องนี้รู้ป่ะ ตอนนั้นนะเราโตแล้ว เราโตมากแล้วเรามีครอบครัวแล้วเลยแล้วเราก็ได้ดูหนังเรื่องนี้ เราได้ความรู้สึกหนึ่งว่า เมื่อคนเราอะ ยอมรับ ที่จะพ่ายแพ้ แล้วสูญเสีย อะไรบางอย่าง อย่างบริสุทธิ์ใจ คือในเวลานั้นน่ะ พระเอกอ่ะเขาใช้สัญชาตญาณของเขาในการเอาตัวรอดเพื่อที่จะสู้กับสัญชาตญาณเอาตัวรอดของสัตว์ ที่ดุร้ายนั่นคือเสือ การต่อสู้ของเขามันไม่เคยมีวันจบสิ้นเลยเนาะ
ครับ
ตลอดตั้งแต่วันเริ่มต้นอยู่บนเรือ
ใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราลุ้นไปกับตัวละครมากอะ ที่มันจะต้องต่อสู้กับเสือแล้ว มันจะต้องเจออะไรบ้างเจอพายุจนกระทั่งอะ มันมีวันเราจำไม่ได้นะ แบบฝากคุณผู้ชมถ้าได้ฟังเนี่ยคอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังบ้าง เขาบอกว่าเขายอมแพ้แหละ ใช่ไหมฟิล
ใช่ครับ
เหมือนพระเอกบอกว่าเขายอมแพ้ ยอมแพ้กับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเดี๋ยวนี้เลยแล้วฟ้าก็สว่างสดใสทันที มันไม่ตรงกับสัจธรรมอะไรบางอย่างที่เราประทับใจ ในชีวิตเราตอนนี้ก็คือ เมื่อเรายอมพ่ายแพ้กับอะไรบางอย่าง ธรรมชาติอ่ะเขาจะส่งทางออกมา ให้เราได้เดินต่อเสมอ แล้วเขาก็ไปเจอเกาะเนาะ
ใช่ครับ
เขาก็ไปเจอเกาะนั้นแล้วเสือเขาก็มีชีวิตของเขาต่างคนก็ต่างมีสัญชาตญาณการเอาตัวรอดในแบบของตนแบบมนุษย์แล้วก็แบบเสือ
ใช่ครับ
เฮ้ยเราชอบมากเราชอบงานสีเขาด้วย
ครับผม ใช่ครับ
เรา
ใช่
เขาทำ
ชอบพล็อตเขางานเกรดสีเขาดีเนอะ
ใช่ครับการถ่ายทอดว่าแบบทะเลมันแบบกว้างใหญ่ใต้ท้องทะเลมีอะไร
อืม
สี
เนอะ
โอ้โห
ชอบฉากปลาวาฬที่สุดเออ
ใช่แพลงก์ตอนอะ
เฮ้ยฉันจำไม่ได้ปลาวาฬทำไมนะ
มันจะมีฉากที่เหมือน
โอ้ ออลาฟุ้งเนี่ย
แพลงก์ตอนเรืองแสง
ใช่ครับ
กลางทะเลแล้วมันจะเห็นสัตว์แหวกว่ายใต้ทะเล
อุ้ยฉันจำไม่ได้
ครับ
เนี่ยปัญหาของการไม่จำ <laughs> แต่รู้ว่าประทับใจเราประทับใจเรื่องเดียวกันฉันชอบว่ะ มีเรื่องอะไรอีกอ่ะมีเรื่องอะไรอีก
ของผมก็เนี่ยประมาณนี้แหละครับ
สองเรื่องที่ประทับใจ
สองเรื่อง
ที่เราจดจำมันจะมีนะคนเราเนี่ย ก็ขอบคุณนะขอบคุณธรรมชาติที่เขาสร้างความบันเทิงที่เรียกว่า หนังหรือภาพยนตร์ มาให้พวกเราได้บันเทิงกันนิดนึงจนพี่ฟิลมาชวนคุยกันเรื่องหนังเนี่ยมันทำให้ฉันได้เห็นบรรยากาศของซึทายา
อืมอืม
<laughs>
คือฟิลอะจำบรรยากาศของคุณลุงที่เดินไปเช่าหนังนะ
เช่าหนัง
ครับผม
แต่สมัยนั้นน่ะหนังซึทายามันจะมีโปรโมชั่นมาแบบ3เรื่องร้อย ในซีดีในวันที่มีซีดีนะ
ใช่ครับ
แต่ต้องบอกว่าทำไมถึงประทับใจมากรู้ไหมยุคแบบเจนแม่ เราเติบโตมากับ การดูเทปวิดีโอ
อืม
ม้วนวิดีโอแผ่นใหญ่ๆเท่าเครื่อง iPad ใส่เข้าไป
ในเครื่องเล่น
ในเครื่องเล่น แล้ว มันมีหนัง มาที่แม่ก่อนนะ มันมีหนังที่เรารู้สึกประทับใจมากเนี่ยเราไม่รู้ว่า เราประทับใจในตัวหนัง ผลงานหรือนักแสดงหรือบรรยากาศที่เราจดจำได้บรรยากาศของเราคือเราเติบโตมาในครอบครัวที่มัน ครอบครัวใหญ่ อยู่ด้วยกันหลายครอบครัวแบบ 10-20 คนอย่างเงี้ย วันไหนที่บ้านมันเงียบสงบอ่ะ มันคือวันแห่งความสุขของการที่ฉันน่ะจะได้ดูหนัง ผ่านอีม้วนเทปวิดีโอนี้แหละ แล้วมันจะมีที่บ้านมันจะมีม้วนเทปเต็มไปหมดเลยนะสมัยนั้นไม่มีให้เช่าแฟง ซื้อเอา เป็นม้วนๆอ่ะ
อืม
ถึงบอกว่าพอมาพูดถึงเช่าวิดีโอซื้อทายา ฉันมีความสุขมากแก
เดี๋ยว
เพราะว่ามันมีหนังให้ดูแบบ
หลายเรื่องนะ
หลายเรื่องเลย
เยอะมาก
ราคา
ครับ
และชีวิตครั้งหนึ่งอ่ะ อยากเป็นพนักงานเช่าอยู่ในร้านเช่าวิดีโอเนี่ยแหละ
พอคิดว่าจะหยิบหนังเรื่องไหนมาดูก็ได้หรือเปล่าครับเนี่ย
อืมเออเลยก็ได้
และได้เป็นจ้ะ
แล้ว
ฉันไปเป็นฉันเรียนจบเนี่ยวัยประมาณพวกเธอเนี่ย จะจบอยู่แล้วมั้งยังไม่จบ ไปรับเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ อยู่ในร้านที่มัน จำยี่ห้อร้านไม่ได้แต่มันเป็นร้านแบรนด์รองจากซึทายา แล้วก็จะเช่า การที่เป็นพนักงานได้ดูหนังฟรี
อืม ได้ผมก็เคยคิดนะเนี่ยตอนวัยเด็ก
ได้ดูหนังฟรีแล้วก็รู้สึกว่า ดูจนเบื่อไปเลยพี่ฟิว
ครับ
แม่ส้มดูจนเบื่อไปเลยแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยแม่งจำไม่ได้อ่ะ จำไม่ได้ว่าหนังเรื่องอะไรที่ประทับใจแต่ว่าตายแล้วความประทับใจนะ
อืม
พวกเธอเมื่อกี้พวกเธอว่าฉันยังคงประทับใจเรื่องที่ทุกๆคนประทับใจเหมือนกันคือ เราไม่ได้รักใครง่ายอย่างที่นายคิดนะ
เรื่องอะไรเนาะ
โอ้ยเรื่องอะไรไม่รู้
คุณปะ
ไม่คุ้นครับ
ไม่คุณหรอ
ไม่เคยคุ้นเลยครับ
เฮ้ย
น่าจะไม่ทัน
ดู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 
ไม่ทันแล้วมั้ง
ดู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  ฮะ
ไม่
เรื่องอะไรครับเนี่ยโอ้โห
โลกทั้งใบให้นายคนเดียว พี่เต่าสมชายเข็มกาด
อ๋อเคยได้ยินชื่อครับ
นุกสุธิดาไปหาดู สมัยนั้นเด็กช่างดังมากในประเทศไทย ยิ่งกว่าโฟคิงอีก หันมา เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ นี่ นุกสุธิดามันมากชอบเรื่องนี้มากแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นหนังที่ดังที่สุด ยุคหนึ่งของประเทศไทย เพราะสมัยนั้นพี่เต๋าสมชายดังมากแต่พี่เต๋าสมชายไม่ได้ดังเรื่องนี้เรื่องแรกเรื่องที่ฉันประทับใจมากหนังไทย คือตุ๊ตะต่อมแต้มสุภาพบุรุษตัวต่อ หนักกว่าเดิมอีก
โอ้โห
เงียบเลยโอ้ผมแทบไม่รู้จักอ่ะ
พี่เต๋าสมชายนะถ้าพูดโอมปปาติกะเนี่ยผมก็ยังเคยดูเลยนะ
โอ้ย เอาปปติกะแต่มันเป็นยุคแรกที่เขารวม คล้ายๆรักใสๆหัวใจสี่ดวงทันไหม
ไม่ทัน
เฮ้ย พลอยรักใสๆหัวใจสี่ดวงทันไหม พระเอก จีน4คนอ่ะ คนไทยเปิดตลาดมาก่อนนะจ๊ะ ตุตะต่อมแต้ม พี่เต๋า แล้วก็สมัยนั้นจะมีพี่ต่อ ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะลอง search พี่เต๋านี่จะหล่อมาก แต่งตัวเป็นแบบ เป็นนักเรียนโรงเรียนพาณิชย์อะไรบางชื่อนี่แหละ ไม่แน่ใจ สมัยนั้นว่าคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมอยู่ในยุคเดียวกับฉัน คอมเมนต์ให้เด็กๆฟังได้ไหมคะว่า มันสนุกมากขนาดไหน สนุกไม่สนุกอ่ะ พี่ดู11รอบอ่ะแฟง
โอ้โห11รอบ
โอ้โห เทปยานหมดแล้วครับ
<laughs> ทุกครั้งที่บ้าน
ดูจนเทปยานแล้วนะครับเนี่ย
ทุกครั้งที่บ้านอ่ะ ไม่มีคนอยู่ ฉันจะปิดบ้านมืดเหมือนห้องสตูเราเนี่ย ปิดผ้าม่าน แล้วฉันก็จะ นอนบนเตียงหวายของแม่ ที่ตื้อดื้อดื้ออ่ะไม่ใช่ตุ๊ตาต่อมแต้มจะไม่ใช่ มันจะมีฉากที่พี่เต๋าบอกว่า อะไรวะ พี่เต๋าบอกว่า เหมือนกับ แฟนเขาชื่ออะไรไม่รู้ว่าประมาณว่า อยากเห็นตุ๊ เป็นคนขี้ขลาดนักหรือไง เสียงพี่เต๋ามันทำเสียงไงนะแฟง
ต้องลิ้นแข็งๆหน่อย
อยากเห็นตุ๊
โอ้โห
อันนี้
ไม่ใช่ละอันนี้น่าจะคน
ไม่ใช่
โอ้โห
ใต้
เป็นคนขี้ขลาดได้หรือไงอ๋อไม่ใช่
โอ้โห ไปทางใต้ทางแล้ว
ไม่แต่เราชอบมาก เพราะว่าเด็กๆอ่ะผู้หญิงทุกคนอ่ะ จะเป็น คนบ้าดารา แต่หนังเรื่องเนี้ย ฉันมั่นใจมากว่ามันคือจุดเริ่มต้นที่ประเทศจีนและประเทศเกาหลีอ่ะลอกของเราไปอุ๊ยกล้าพูดด้วย
อืม
มันคือรักใสๆหัวใจสี่ดวง มันคือความแบบติ่งที่คนไทยนี่เก่งเริ่มมาก่อน หนังจริงๆไม่มีอะไรเลย มันดูติงตอง แต่ว่ามันดีอ่ะ มันหล่อ เดี๋ยววันนี้ฉันจะกลับไปเปิดดูว่าแบบ อ่ะตุ๊ตาต่อมแต้มยังคิดถึงพี่เต๋าอยู่อะไรเงี้ย ส่วนหนังแบบฝรั่งอะไรเงี้ย นอกจากLife of Pi เราชอบเรื่องหนึ่ง คิดว่าท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังหลายๆคนอาจจะ เคยได้ยิน Vanilla Sky ของ Tom Cruise เป็นหนังไซไฟระทึกขวัญที่พล็อตเรื่องมันน่าสนใจ มันเป็นพล็อตที่ เขาเอาเรื่องราวของคนวิกลจริต พระเอกทอมครูซเนี่ยเขาเป็นแบบนั้น แล้วมันก็มีเรื่องราวแบบมากมายเกี่ยวกับการฆาตกรรมของภรรยาเขาอะไรเงี้ย มันเป็นพล็อตเรื่องที่ใหม่ แล้วเราเข้าไปดูในโรง ก็รู้สึกว่าเราประทับใจเรื่องนี้ เราประทับใจเรื่อง Vanilla Sky ไปหาดูนะ ไปหาดูนะ สนุกมาก
เห็นบอกว่าหลอนด้วยใช่ไหมครับ
เฮ้ยหลอนมันเป็นหลอนแบบ มันเป็นหลอนแบบไม่ใช่หนังผีนะแฟรงค์
ครับ
มันเป็นหลอนแบบ หลอนแบบคนโรคจิต
อ๋อหลอนประสาทไปเอง
คือเราอ่ะไม่รู้ว่าภาพที่พระเอกเขาเห็นน่ะ มันเป็นภาพที่มันถูกหักมุมตอนท้าย ตอนแรกอ่ะเราคิดว่าเขาอ่ะย้อนมิติ
อืม
กลับไปได้ เออ แต่สุดท้ายอ่ะมันมาเฉลยตอนท้ายว่าเขานั่นแหละ วิสปอยวิ
อุ้ย อุ้ยเขาอะไรอะไร
แต่ว่าหนังเก่าแล้วนะหนังเก่าแล้ว
เออหนังเก่าแล้วหนังเก่าแล้วเออมาย้อนว่าตัวเขานั่นแหละจริงๆคือเขาเป็นฆาตกร แต่การเล่าเรื่องของเขาตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะมันใหม่มากในยุคนั้นแต่ไม่รู้ว่ายุคนี้มันยังจะใหม่หรือเปล่า แต่รับประกันหนังเรื่องนี้ เด็กๆก็ควรดู มันถือว่าเป็นประสบการณ์ของการเสพภาพยนตร์ที่แบบเอ้ยคุณต้องได้ดูอ่ะเป็นหนังที่คุณควรได้ดูอ่ะวานิลาสกาย ไปดูนะคะ อ่ะพี่แฟรงค์บ้างพี่แฟรงค์บ้างพี่แฟรงค์ มีหนังประทับใจเรื่องเลย
ของ หนังประทับใจ เป็นหนังที่ผมรู้สึกว้าวกับพล็อตเรื่องมัน มากกว่าครับหนังเรื่องนี้
อืม
พล็อตเรื่องมันเป็นอะไรที่ ไม่คิดว่ามันจะหยิบออกมาทำหนังได้
เออ เรื่องเลย
มันเป็นเรื่อง Inception ครับ Inception
อ๋อคริสโตเฟอร์โนแลน
อ่า
เอาทำไมจำชื่อได้ไหม
ผู้กำกับชื่อดังครับ
เป็นผู้กำกับชื่อดังมากเลยครับ
หรอ
ใช่ครับหนังดังแทบทุกเรื่องเลย
เฮ้ย Inception อะไรพี่ไม่เคยดูเดี๋ยวดูสิ Inception มันเป็นยังไงอ่ะ
มันเป็นหนังเกี่ยวกับการโจรกรรมความคิดครับผม การขโมยความคิด ใน หัวคนครับ
อืมไม่เคยดูอ่ะ เฮ้ยแต่ Inception นี่มันเหมือนหนังไอ้นี่เนาะ
ใช่ไหมครับ
ไอ้เลโอนาร์โดเขาจะชอบเล่นหนังแบบคล้ายๆแบบนี้เนาะอีกเรื่องหนึ่งของเขาปกสีเหลืองๆชื่ออะไรนะ
ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งอะพี่เอฟอะชอบดูคุยเรื่องหนังนี่ต้องคุยกับพ่อเอฟเลย อ่ะแล้วยังไงพอมันเป็นยังไงเขาขโมยยังไง
ก็ เขาขโมยผ่านความฝันครับผม
เฮ้ย เวลาคนหลับ
ใช่ครับเวลาคนหลับ คือเส้นเรื่องหลักมันเนี่ยมัน ตัวเอกจะเป็น คล้ายๆว่าเป็นโจรเลยครับผม มันเป็นเรื่องผิดกฎหมายการขโมยความคิดของคนครับ
อืม ฝังแบบ ฝังอะไรเข้าไปฝังชิปเข้าไปในสมองคนเหรอ
มันจะมีเครื่องมือของเขาครับ
เออ
เครื่องมือผมก็จำ ชื่อเครื่องมือแน่นอนไม่ได้ครับแต่มันมีเครื่องมือของเขาโดยการทำให้เขาคนนั้นน่ะหลับแล้วก็ใช้เครื่องมือ
ในการขโมยความคิดของเขา
ในการเข้าไปในความฝันของเขาและขโมยความคิดของเขาครับ
เออ อือฮะ
แต่ว่าพล็อตเรื่องหลักเนี่ยมันจะไม่ใช่การขโมยความคิดครับมันจะเป็นการไปปลูกฝังความคิดในหัวสมองครับ
เออ เออ
ใช่ครับ
คือแบบว่า ความคิดบางอย่างก็ไม่ควรน่าขโมย
ใช่
ก็เลยปลูกฝังแนวความคิดไปเลยดีกว่า
ใช่คือ เรื่องของมันมันจะมี นักธุรกิจชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งครับที่กำลังจะแย่เลยกำลังจะล้มละลาย
อืม
คือเขาอยากจะทำลายบริษัทคู่แข่งของเขาครับ
อืม
คือบริษัทนั้นน่ะมีลูกชายที่จะรับสืบทอดบริษัท
อืม
แล้วไอ้คนเจ้าของบริษัทอะกำลังจะตาย
อืม
เขาไม่รู้วิธีว่าจะทำยังไง ถึงจะ
อืม
ล้มบริษัทนี้ได้ มีวิธีเดียวก็คือปล่อยให้ไอ้คนที่กำลังจะตายตายไปเลยแล้วลูกอ่ะต้องไม่สืบทอดบริษัทต่อทำยังไงเขาก็เลยจะไปฝังความคิดความคิดหนึ่ง
ในลูก
ในลูกเขาครับ
เออ
ใช่ครับ
แล้วมันได้ไหม
สปอยไหมครับใน spoil ถ้าได้ในสปอยหนังก็10
<laughs> หนังใหม่เหรอ เก่าอะดิ
กว่าปีแล้วครับ
ก็อย่าเพิ่ง
เออ
ก็สิ
spoil ดีกว่าให้คนเขาไป
ให้
เออ
ตามดู
เข้าไปดูแล้วครับว่าหนังสนุก
ก็ไปดูเราก็ไปดูได้ในเรื่องแบบแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งหลายๆอันก็เอาหนังเก่ามา
ใช่ครับเรา
ใช่ครับ
ฉายให้ดูอยู่เหมือนกันเนาะเออวิ
มาใช้
Life of Pi ก็มี
ใช่ครับ
ฉันเคย search ไปดู ก็ไปดูได้ เฮ้ยแต่มัน เราก็ไม่เชิง spoil หรอกแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่า เออเราอยากให้ เขาได้ไปดู
ใช่ครับอยากให้ไปดูครับ
ลองดู ว่าเรื่องราวแบบความประทับใจของหนังแต่ตู้ตาต่อมแต้มฉันไม่มีแน่ๆจ้ะ โลกทั้งใบให้นายคนเดียวมีไหมใน Netflix อะในวีมีไหม
ไม่น่ามีนะครับ
ไม่น่ามีนะครับ
มันเป็นหนังแบบหนังไทย
มันแร
น่าจะ
หนังไทย
ใน YouTube อาจจะมีนะครับแบบเต็มเรื่อง
เธอเด็กๆฉันเติบโตมากับการแบบ support หนังไทยฉันรู้สึกว่าโอเคแต่ใน YouTube มี ตูตาต่อมแต้มต้องไปดูแต่ไม่รู้ว่า
คิดว่ามีครับ
มันจะมีให้ดูเต็มเรื่องไหมมันนานมากตั้งแต่ฉัน10 ขวบ ได้มั้งอ่ะ
10 ขวบก็
พวกเธอยังไม่เกิดไม่เกิดแล้วไม่เกิดอีกอ่ะ
20 กว่าปีที่แล้วอาจจะเกิดมายังไม่ทันพูดได้เลยครับตอนนั้น
<laughs> 30ปีได้นะแต่ทุกคนอ่ะพอเราได้ดูหนังอะไรที่เราประทับใจอ่ะ ฉันมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะมันจะหล่อหลอม ให้เราอ่ะมีแนวคิดแบบนั้น
อืม
ครับ
ไม่รู้ผู้ชายเขาเป็นแล้วลูกผู้ชายเขาเป็นกันไหม
เป็นอยู่นะครับเวลาดูหนังเสร็จก็จะอันนั้นนิดนึง
ขึ้นขึ้นขึ้น
ใช่ครับ
ขึ้น
เออ
อ่า
แล้ว
อารมณ์มา
พวกเธอไม่ดูแฮร์รี่พอตเตอร์กันเหรอไม่อยากไล่เวทมนต์เหรอ
อ๋อก็ดูครับแต่ว่า
ก็ดูครับแต่ว่าไม่ได้อินถึงขั้นเป็นแบบ fanboy อะไรอย่างเงี้ย
เออเออแต่เด็กผู้หญิงเขาจะดูกันเนาะเออ
ใช่ครับ ใช่ครับเห็น
ยุคพวกเธออะไรเงี้ยแต่ก็เออดีนะเรื่องราวของพี่ฟิลเนี่ยเออ คนบ้าหนัง ก็ดีเหมือนกันนะนอกจากจะบ้าผู้ชายแล้วเราก็ต้องบ้าหนังกันบ้าง
ครับ
ในสไตล์แบบเด็กผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเดี๋ยวแล้ว
ใช่ครับ
EP หน้าเราก็ เอาหนังที่เรา ประทับใจเรื่องอื่นๆมาเล่าให้ฟังกันบ้างก็ดีเหมือนกันไหมพี่แฟรงค์รวมไปถึง
ได้ครับ
หนังผีและเรื่องผีของพี่แฟรงค์
หนังผีเรื่องผีได้ครับ
มัมโกสก็ EP ต่อไปก็น่าติดตาม
หนังอีสานเดี๋ยวนี้ก็มีดี
เอ
เยอะมากเลยครับ
อเฮ้ยฉันก็ชอบนะสัปเหร่อเนี่ย
ใช่ครับ
ฉันไปดูมาล่าสุดเนี่ยฉันก็รู้สึกว่า เขาน่าจะประสบความสำเร็จ ได้เลยจริงๆอะ จากความง่าย ความง่ายที่มันทัชใจคน
ใช่ครับ
หนังสมัยก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยมันง่ายๆเว้ยพี่ฟิลไปดู ถ้าสมมุติเราทำงานเนี่ยพวกละครพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ยเราก็รู้สึกว่า บางทีเราลืมความง่าย ไปเหมือนที่เมื่อกี้เราคุยเมื่อ EP ที่แล้วอะ เราคุยกันเรื่องความโง่ ความโง่กับความง่ายต่อจากนี้มันอาจจะเป็นประโยชน์
อ
ในงานความคิดสืร้างสรรค์ก็ได้นะโอ้ทิ้งท้ายมาด้วยสาระเฉยเอาไม่รู้แหละ EP นี้ก็สนุกสนานดีนะแบ่ง
ม <chuckles> ครับผม
ครับ
ปันเรื่องราวความประทับใจในหนัง
ได้ ย้อนอดีตกันนิดนึง
เออใช่ฉันคิดถึงสุทยา
เช่าหนัง เดี๋ยวนี้มันคงไม่มีแล้วร้าน
ใช่ครับน่าจะปิดกันไปเยอะแล้ว
เช่า ซีดี ใช่ครับก็
และรู้ไหมว่าเขียน to do list ไว้ว่าสัปดาห์นี้จะดูหนังสักเรื่อง ดูซีรีส์สักเรื่อง
อืม
อยู่ดีๆน้องก็มาแนะนำForrest Gump ก็น่ากลับไปดู Inception ก็น่าจะดู เดี๋ยวกลับไปนั่งดูสักเรื่องดีกว่า
แต่ผมคิดว่าผมไม่น่าจะดูตูตาตอมแตกแล้ว
<laughs> แก
<laughs> น่าจะหาดูไม่ได้แล้ว
อย่าปรามาสเดี๋ยวไปดูแล้วจะติดใจกลายเป็นพี่ส้มครับ ผมผ่านไปตอนที่12แล้วครับ <laughs>
ผมกลัวจะ หาดูไม่ได้นะมากกว่า
อืม
ผมผ่านไปตอนรอบที่12แล้วครับ
ครับ
โอเคสำหรับ EP นี้ว่ามาอีแม่ก็สนุกสนานบันเทิงพอหอมปากหอมคอกับลูกผู้ชายของอีแม่นะคะ ไว้ EP หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ฝากคุณผู้ฟังติดตามว่ามาอิแม่พอดแคสต์ของเราด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ